กฤษขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เมื่อวานนี้ก็มีข่าวการเสียชีวิตของหมอกฤตไทย หมอกฤตไทยนี่คือใครอ่ะหมอกฤตไทยก็คือ ก็คือหมอเนี่ยแหละที่ป่วยเป็นมะเร็งอายุยี่สิบกว่าเองยี่สิบแปด แล้วก็ เป็นเจ้าของเพจสู้ดีวะ ซึ่งเพจนี้ดีมากเลยเป็นเพจซึ่ง หมอกฤตไทยก็ เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเป็นมะเร็งตั้งแต่ ยังหนุ่มๆอยู่ไง แล้วเขาก็ใช้ชีวิต กับมะเร็งอยู่ไม่นานแล้วก็เสียชีวิต เป็นหมอนะ ยังเป็นมะเร็งตายเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะแต่ดันเสือกเป็นมะเร็งที่ปอดอ่ะ แล้วก็ตายก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วแล้วก็ผมก็เพิ่ง เพิ่งเห็น เห็นคลิป เห็นคนต่างๆที่ออกมา ออกมาคุยกันถึงเรื่องหมอกฤตไทยไง ส่วนมากก็จะมาแสดงความเสียใจ นะแต่ก็ปรากฏว่า มี มาแสดงความดีใจอ่ะเอ้ยผมก็งงว่าอะไรวะก็คือ มันก็มีอยู่สองกลุ่มเพราะหมอกฤตไทยนี่ชอบแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไงแล้วก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องราวซึ่ง มันหมิ่นเหม่เอาอันนี้มันก็เป็น เป็นเรื่องของท่าน แล้วกันนะเป็นเรื่องของวิธีการนำเสนอ แล้วกันแต่ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วแต่บทความบทความนี้แหละ มันดีมากๆเลยนะ ที่ท่านเขียนไว้ก่อนตายผมก็เลยจะนำมาอ่านนะคลิปนี้ไม่มีอะไรจะอ่านบทความนี้แล้วมันเป็นบทความที่ เราควรจะสนใจและให้ความสำคัญและก็ไปใช้กับชีวิตของเรา นะ เขาบอกว่า ชีวิตไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนจะต้องตายจงอยู่กับปัจจุบันใช้แต่ละวันให้เหมือนกับวันสุดท้าย ถ้าไม่มีอะไรที่ทำเพื่อคนอื่นได้ก็แบ่งปันความโชคดีให้เขาบ้าง และไม่ว่าชีวิตจะเลวร้ายแค่ไหนอย่าหมด หวังกับชีวิตเด็ดขาด มาคิดดูดีๆยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดูผิดปกติเหมือนกันนะครับ ที่ผมจะต้องมาตายก่อนที่จะแก่ เมื่อก่อนผมดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อที่จะให้ตอนแก่ไม่เป็นโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานไขมันความดันผมอยากเป็นคนแก่ที่ผมหงอกแต่มีกล้ามสุขภาพแข็งแรงแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีโอกาสไปถึงวันนั้นเสียแล้ว ยอมรับว่ามันก็รู้สึกเจ็บปวดจริงๆแต่ก็นี่แหละครับชีวิตชีวิตที่แสนเปราะบาง ชีวิตที่เราเข้าใจผิดไปว่าเรามีสิทธิ์ในการจะบงการมันไปอีกยาวนาน ผมรักชีวิตของผมตอนนี้มากผมรักทุกคนรอบตัวผมรักทุกอย่างที่ผมมีรักทุกสิ่งที่ผมเป็นแน่นอนว่าผมไม่อยากจากไปแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมหวังว่าเรื่องของผมจะช่วยให้คุณกลับมา มองชีวิตตัวเองแล้วฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคร้ายแบบผม กับตัวเองตั้งแต่ป่วยมาผมเลิกให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเรื่องน่าหงุดหงิดเรื่องน่ากังวลไร้สาระที่เมื่อก่อนผมให้ความสำคัญกับมันเสียมากมาย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ป่วยคุณก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจเรื่องไร้สาระพวกนั้นได้ตอนนี้เลยวันนี้คุณกำลังทำงานเกินเวลาคุณอาจหัวร้อน ที่ตีบวกไม่ติด คุณอาจจะหมดใจกับองค์กรคุณอาจหงุดหงิดกับพุงย้อยๆของตัวเองคุณอาจไม่พอใจที่ตอนไปตัดผมผมออกมาแล้วหยิกเกินไปคุณอาจจะใช้ซิก อยากให้ซิกแพคของคุณชัดกว่านี้สักหน่อยหรืออาจ กำลังรำคาญสิวบนใบหน้า เรื่องไร้สาระพวกนี้ช่างหัวมันเถอะครับ ผมเคยสนใจเรื่องพวกนี้มากพอๆกับคุณนั่นแหละแต่เชื่อผมคุณจะไม่คิดถึงมันเลยถ้าคุณกำลังจะตาย พอเราไม่พอเราไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นแล้วคุณจะมีสมาธิมากพอที่จะโฟกัสกับอาหารตรงหน้า โฟกัสกับการวิ่งโฟกัสกับอากาศบริสุทธิ์ที่คุณยังสามารถหายใจเอามันเข้าไปในปอดของคุณได้โดยไม่มีการเจ็บหน้าอกแบบผม คุณลองมองความสวยงามของธรรมชาติมองรอยยิ้มของคนรอบข้างและเสียงหัวเราะของคนที่คุณรักมันพิเศษมากๆเลยที่คุณยังทำสิ่งเหล่านี้ได้ ผมเห็นคนบ่นว่ามันยากแค่ไหนที่จะไปออกกำลังกายเงื่อนไขต่างๆที่ ทำให้เขาไม่สามารถดูแลร่างกายตัวเองได้ให้ตายเถอะผมอยากไปออกกำลังกายมากๆคุณควรดีใจที่คุณยังออกไปออกกำลังกายได้ดังนั้นไปเถอะครับออกไปดูสุขภาพตัวเองในตอนที่คุณยังทำได้แม้ว่ารูปร่างของเรายังไม่เป็นแบบที่เราต้องการแต่การออกกำลังกายและกินอาหารที่เป็นประโยชน์มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรทำจริงๆครับ สิ่งสำคัญนอกจากการดูแลร่างกายคือการดูแลสุขภาพจิตของเราปัจจุบันเราอยู่ในโลกที่สังคมออนไลน์ที่น่ากลัวมากและที่สำคัญกว่านั้นคือสังคมรอบข้างตัวคุณเองเราเปลี่ยนความคิดคนรอบข้างไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวคนรอบข้างได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงหรือเราไม่ได้อยากอยู่ด้วยเลือกสังคมใช้ชีวิตตัวเองดีๆผมเห็นผู้คนที่ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์ คนที่ยอมอดทนทั้งมีที่มีสิทธิ์เลือกคุณไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำงานครับชีวิตคุณไม่ได้ยาวนานพอที่จะอยู่อย่างฝืนทนเลือกที่จะปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่ต้องการอย่าไปใช้เวลาของคุณเพื่อความฝันของคนอื่นครับ จำไว้ว่าถ้ามีเรื่องไหนที่คุณไม่โอเคกับมันคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ทั้งเรื่องงานความรักหรืออะไรก็ตามคุณต้องกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตคุณคุณจะไม่ทนไปทำไม ไม่ใช่นะครับคุณจะไปทนทำไมคุณอาจบอกว่าทนไปแล้วค่อยเปลี่ยนแต่คุณไม่รู้หรอกว่าคุณเหลือเวลาบนโลกใบนี้อีกเท่าไหร่ดังนั้นอย่าเอาชีวิตที่แสนจำกัดนี้ไปใช้กับสิ่งที่คุณไม่ชอบ เลยครับ แค่ ทำสิ่งที่ชอบเวลาก็ไม่พออยู่แล้ว ให้เวลากับคนรักของคุณกับเพื่อนกับครอบครัวกับคนที่รักคุณกับคนที่มีความสำคัญกับชีวิตคนมากกว่าภาระการงานตำแหน่งและเงินทองเถอะครับ ผมว่าผมหวังว่าคุณจะหันมาขอบคุณความปกติในชีวิตคุณให้มากขึ้น ทุกคืนที่คุณล้มตัวลงนอนแล้วนอนหลับได้การที่คุณไม่ต้องฝันถึงท่อช่วยหายใจทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้หายใจแล้วเจ็บ ไม่ได้มีอาการหอบเหนื่อยถ้าคุณไม่ได้มีอาการปวดกระดูกทุกครั้งที่คุณขยับตัวหรือคุณไม่ต้องมากลัวว่าวันไหนที่ตื่นมาแล้วคุณจะมองไม่เห็นเดินไม่ได้พูดไม่ชัดขยับแขนขาไม่ได้ในขณะที่ผมเขียนข้อความนี้ผมปวดกระดูกและเจ็บเส้นประสาทมาก ผมมีอาการเหมือนโดนน้ำร้อนลวกที่หลังและโดนมีดแทงที่ลำตัวข้างขวาตลอดเวลา ผมต้องกินยาแก้ปวดมหาศาลเพื่อให้ผมยังเขียนข้อความนี้ได้ ขอบคุณชีวิตที่แสนปกติของคุณเถอะครับ แล้วใช้มันให้เต็มที่กับทุกวันที่โลกนี้มอบให้กับคุณ ชีวิตที่ปกติและไม่ธรรมดาในแต่ละวัน ชีวิตที่ปกติและไม่ธรรมดาในแต่ละวันของคุณมันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วคุณไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นมาแล้วมีทุกอย่างแบบที่คุณมีวันนี้อยู่ไหม อีกนิดนึงครับ วันก่อนที่ผมได้รับการวินิจฉัยผมก็คิดเหมือนกับทุกคนแหละว่า คงไม่ใช่ผมหรอกที่ต้องเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายดังนั้นอย่าทำอะไรให้ต้องมาเสียใจที่หลังเลยครับในช่วงเวลาที่คุณมีให้ความมีความสุขกับสิ่งที่อยู่หน้าตรง ที่อยู่ตรงหน้าเพราะมันพิเศษเราโชคดีมากที่ยังได้มีโอกาสเจอช่วงเวลานี้ และมันอาจเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ อย่าเอาแต่ยกมือถือขึ้นมาถ่ายเพื่อเอาไปอวดคนอื่นว่าตัวเองกำลังมีความสุข อย่าเอาความสุขไปแขวนกับความคิดของอื่นที่ไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณ กลับมาดื่มด่ำกับภาพตรงหน้ากับผู้คนตรงหน้าคุณกับมื้ออาหารที่คุณได้กินและรับความสุขณขณะนั้นไปเลย คุณเลือกได้ครับที่จะมองเรื่องราวทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเป็นของขวัญ ตอนที่ผมไปญี่ปุ่นผมได้มีโอกาสไปอยู่ที่ Universal Studio ได้ไปในโซนของ Harry Potter พร้อมกับ พิมพ์พิมพ์ พร้อมกับพิมพ์พิมพ์ได้ซื้อของฝากที่เป็นเครื่องรางย้อนเวลาในหนังกลับมา พิมพ์พูดกับผมว่ามันคงจะดีถ้าเราย้อนเวลาได้ผมจับมือและสบตากับพิมพ์อย่างจริงจังพร้อมกับบอกว่าเขาไม่อยากย้อนเวลาหรอก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเขาทั้งดีและร้าย รวมทั้งการที่เราทั้งคู่ต้องเผชิญกับโรคมะเร็งนี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด ถ้าย้อนเวลาไปแล้วแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิด ก็ได้ ถ้าย้อนเวลาไปแล้วหาทางทำให้ตัวเองไม่เป็นมะเร็งความรู้สึกขอบคุณชีวิตในวันนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ผมยังอาจจะวิ่งไล่ตามทุนนิยมเอาแต่อยู่กับอนาคตจนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบันแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็ได้ มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับสวนสนุกอยู่ครับมีคนไปถามเจ้าหน้าที่สวนสนุกว่าวันนี้สวนสนุกปิดกี่โมงเจ้าหน้าที่ตอบว่าสวนสนุกเปิดถึงสองทุ่มตรงนี้น่าสนใจมากครับเพราะตอนแรกผมทราบตัวเลขจากงานวิจัย ว่าผมจะมีเวลาเหลือบนโลกใบนี้นานเท่าไหร่ถ้าผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีกนานเท่าไหร่ผมจะตาย ผมก็คงจะซึมเศร้าแล้วแต่นั่งนับถอยหลังชีวิตตัวเองเอาแต่คิดว่าเวลาผมลดลงทุกวันแต่จากข้อคิดในเรื่องปิดของสวนสนุก ที่ไม่ได้มองว่าสวนสนุกจะปิดเมื่อไหร่แต่กลับมองว่ายังเปิดถึงเมื่อไหร่ เป็นการมองจากจุดที่ยืนอยู่ในปัจจุบันไปยังอนาคตข้างหน้าว่ายังเหลือเวลาแห่งความสุขได้อีกตั้งเท่าไหร่ ดังนั้นผมจึงมีวิธี จึงมีชีวิตแต่ละวันนับไปวันข้างหน้า วันนี้ได้เพิ่มมาอีกวันวันนี้ได้เพิ่มมาอีกวันแบบนี้ไปเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าสวนสนุกของผมจะปิดเมื่อไหร่ แต่ถ้าวันนี้ไฟยังสว่าง และม้ายังหมุนยังคงทำงาน ผมจะมีความสุขไปกับช่วงเวลาที่ผมมีอยู่ ครับ ทุกท่าน ก็เช่นกัน นี่เป็นบทความของหมอ นะครับ หมอกฤตไทยที่ฝากไว้ ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ได้รู้จัก การใช้ชีวิต มากขึ้นนี่เป็นบทความของคนใกล้ตาย นะ เป็นบทความที่ดีมากผมก็เลยเอามาบันทึกไว้ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนี้ผมคิดว่า คนที่เข้ามาฟัง ในช่องของผมนี้ก็จะได้ประโยชน์จากบทความนี้ แน่นอน ครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับหมอกฤตไทยจะเป็นยังไง ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว และก็คนที่มาด่าคนที่มาแช่งคนที่มาโวยวายผมอยากจะถามว่าพวกคุณนั้น รักชาติรักแผ่นดินและก็รักสถาบันจริงๆเหรอ ที่ออกมา ทับถมโจมตีคนที่เสียชีวิตไปแล้วมันไม่แมนมันไม่เท่มันไม่โก้นะผมจะบอกอยากบอกพวกมึง ไว้ ไอ้พวกมึงที่มาแสดงความดีใจกับการเสียชีวิตของหมอกฤตไทย มึงอ่ะ ใช้ไม่ได้ จะบอกให้นะ เอามาซื้อหนังสือของผมหน่อยครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตนะหนังสือเล่มนี้ก็รวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูทั้งหมดไว้แล้วมันสามารถทำให้จิตตกนะ เป็นจิตที่ฟูได้เล่มนี้เป็นหนังสือขายดีของผมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผมจะขาย หนึ่งหมื่น เล่มนะครับขายราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเงินไปเท่ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมา จรจัดนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ หลายคนอยากเห็นกระถางแคนตัสที่ผมโม้ว่ามันสวยงามขนาดไหนอ้าวก็ดูกันดูลายสิครับ เป็นไงนี่เป็นงาน handmade นะเอาถ้วยกาแฟนะมาทำสวยจริงๆใช้เวลาสามชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็เดินทางไปที่ภูเก็ตแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่ฝรั่งเศสช่วยซื้อกันหน่อยครับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองโคตรถูกเลยนะติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์เดียวไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ด้วยดีเสมอมาขอท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ